สวัสดีทุกคนวันนี้เราไป กำลังขับรถอยู่นะ กำลังขับรถแล้วก็ กำลังจะจอดแล้ว นี่เราจะมาฝึกยิงธนูนะ เราจะฝึกยิงธนู ต้องขับรถก่อนเลี้ยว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  เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวได้ยังวะเนี่ย ถึงอ๋อถึงแล้วโอ้ยแต่ฝนตกอ่ะ เฮ้ยทุกคนทำไงดีฝนตก ไม่นะ ไปดีกว่า เฮ้ยหวัดดี เฮ้ยอาจารย์สอนผมหน่อย อ๋อต้องเล็งดีๆต้องดูให้มันโดนปุ่มแดงตรงกลางอะนะอ๋อปุ่มนู้นน่ะเหรอจอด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  โอเคงั้นเดี๋ยวผมยิงนะมันจะไปยากอะไรเออ เดี๋ยวผมยิงให้ดู นี่อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ผมน่าจะตาฝาดเฮ้ย ทำไมมันยากจังอะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่โดนจุดสีแดงผมก็เล็งแล้วนะ อ๋อเกมกากไง ด่าผมได้ไงเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู ผมจะยิงแบบรัวๆเอ้ยเอ้ยให้สูง อ้าว เกมมันกากเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ย ยิงวัวเล่นแล้วกัน งั้นผมจะยิงให้ได้นี่เอ้ยอ้าวไม่ได้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่เอ้ยเอ้าเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยอ่ะ เอีย โอ้ยทำไมไม่โดนเลยเนี่ย เออ ไม่โดนเลย เออ อ้าวทำไมไม่โดนจุดสีแดงเลย เออ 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 อ้าว เอ้ยธนูเป็นไรเปล่าเนี่ยโอ้ย ยิงไปกี่นัดแล้วเนี่ยเอาไม่นะ ทำไมมันยากจังเลยอ่ะเดี๋ยวฉันสอนดูนี่เดี๋ยวฉันสอนเอามาเอาอย่ายืนบนหัวฉันสิ นี่นี่นี่เดี๋ยวฉันสอน อ่ะจับเอาไว้ เล็ง เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยคุณใช้ทริคอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมทำให้ดู ผมจะไม่ใช้ทริคอะไรเลย อึ๊บดึให้สูงสูงอ้าว เกมมันกากยิ่งสูงยิ่งดีไม่ใช่เหรอเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยไปโดนวัวไม่นะ ทำไงให้โดน โอ้ทำไมไม่โดน เอ้ย เออ ไม่นะ ให้มันโดนซิ เฮ้ยโดนแล้วเห็นไหม ผมหน้าเทพ ได้แล้ว เอออุ้ยอย่า ผมหน้าเทพไปแล้ว โอเคทุกคนผมก็ไม่ได้มีอะไรมาก ผมก็แค่มาฝึกยิงธนู นี่เป็นไง เนี่ยผมบอกแล้วผมเก่งจะตาย เนี่ยเห็นไหม นี่ เราต้องสองดอก นี่ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู อ้าวทำไมไม่โดน เอ้ย เอ้ย เอ้ยทำไมไม่โดน อ๋อ ไม่นะเฉียดอีกแค่นิดเดียวเอง โอ้ ไม่นะ ฉันต้องยิง อย่า อย่า โดนแล้วเห็นไหมฉันโดนแล้ว เย้เย้เย้ ดีใจดีใจดีใจ เย้โดนแล้วโอ้ยฝากกดไลค์ด้วยนะครับโอ้ย